ໂອເຄ ສະບາຍດີທຸกคนเนาะที่อยู่ในกลุ่ม LINE หรือกลุ่มเงินบุญเนาะ ข้าพเจ้าชื่อแก้วปัญญานะ บัวพันธวงศ์เนาะแม่น มื้อนี้ได้ไปถอนเงิน จาก แอปหนึ่งนะแอปนี้เนาะ Make Money Easy นี่เนาะ ที่ธนาคาร 4-5 ธนาคารก็บ่ได้ เพราะว่าทางธนาคารเพิ่นให้เรา มีรหัส10ตัวเลข แล้วก็14ตัวเลข8ตัวเลขเพิ่นว่า ทางธนาคารเพิ่นจะลงนำเนาะ มาบัดนี้เราสิมาลองถอนจากไอ้ WESTERNUOIONU จากทางนี้ลองเบิ่งเนาะ ว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะ เราก็มีแต่ เข้าไปเลยเนาะ เข้าไปหา My Profile ของเราเนาะนี่เนาะ นี่มันจำนวนเงินเนาะ 460.20 ดอลลาร์ หมู่นี่มันมีอยู่33คน อันนี้ยอดเงินอ้างอิง เนี่ย ที่เขาเจ้ามาใช้เว็บของเราเนาะ เนี่ยที่เขาเจ้ามาใช้ลิงก์ของเราไปสมัครนั่นแหละ วันนี้เราจะมาถอนเงินเราติ๊กเข้านี่เลยเนาะ ถอนเงิน เพราะว่าเราเคยถอนผ่านPayPal แล้วเนาะนี่คือ PayPal ผ่านบัญชี PayPal ของเราแล้วก็ยังบ่ได้เนาะ แล้วก็ Bitcoin ก็บ่ได้เนาะเคยเฮ็ดแล้วเนาะ บัดนี้เราสิมาถอนเนี่ยเนาะ WESTERNUOIONU เนาะ นี่เนาะ เราสิมาถอนธนาคาร WESTERNUOIONU เนาะ เราติ๊กเข้าไปเลย WESTERNUOIONU มันจะให้เรากรอกชื่อ ประเทศของเราเนาะ มาติดตามกันไปเลยนะ เราจะใส่ชื่อว่าประเทศลาวเนาะลาว ซอกหาลาว นี่เนาะลาวเนาะ ชื่อผู้ใช้เนาะนี่เนาะแก้วปัญญา นามสกุล บัวพันธวงศ์ ที่อยู่เวียนเทียนนะ เบอร์โทรศัพท์ของข้าพเจ้าเองเนาะนี่เนาะ แล้วเรียบร้อยนะเราก็ข้อมูลเนาะนี่ ป้อนรายละเอียดเนาะ WESTERNUOIONU เราก็ป้อนไปแล้วเรียบร้อยนะ นี่เนาะ คำขอถอนเงินของคุณมา ไปยัง WESTERNUOIONU แก้วปัญญาบัวพันธวงศ์ WESTERNUOIONU ได้ขอ รับอนุมัติ คุณสามารถถอนเงินของคุณได้ เราก็กดไปต่อ ການຕຽມถอนเงินเนาะ เรียนคุณเนาะ ແກ້ວປັນຍາເນາະ ບົວພັນທະວົງເນຍ ນາມສະກຸນແມ່ນເຮົານີ້ແຫຼະ. บัญชีของคุณไม่ผ่านอนุมัติ เวลาอนุมัติจะอยู่ประมาณ 30 วัน หา 60 วัน ເຂົາວ່າຊີ້ນະ. คุณสามารถผ่านขั้นตอนการตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วใน 3 หา 5 นาที และรับเงินทันที เริ่มอย่างรวดเร็ว ເຮົາຊິຖອນແບບລວດເລັວເນາະ. ນີ້ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ໂອນເງິນໄປໃຫ້ເຂົາເຈົ້ານີ້ ອັນນີ້ແມ່ນບັນຊີຂອງບິດຄອຍເຂົາເຈົ້າເນາະ ໃຫ້ໂອນເงิນເຂົ້າກະເປົາບິດຄອຍເຂົາເຈົ້າ 10 ໂດລາ ເນຍ ຫຼື 15 ໂດລາເນຍ. ແຕ່ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າໄປແລ້ວ ໄປຖອນແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແລ້ວບັດນີ້ໄປທະນາຄານ ທະນາຄານໜຶ່ງຫັ້ນລາວວ່າ ຖ້າອ້າຍຈະໂອນ ອ້າຍຈະໂອນເງິນໄປໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກ່ອນແມ່ນບໍ່? ຂ້າພະເຈົ້າຕອບໄປວ່າແມ່ນແລ້ວ ຄ່າໂອນມັນ 15 ໂດລາ ເຮົາຊິໂອນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ 15 ໂດລາ. ແລະຂ້າພະເຈົ້າຫັ້ນມີເงิນກີບ ກໍເລີຍວ່າ ถามว่าไล่เงินกีบเป็นเท่าไหร่ ນະ ທາງທະນາຄານຕອບວ່າ <laughs> ບໍ່ໄດ້ ເຮົາຈະບໍ່ຮັບເງິນກີບ ໃຫ້ອ້າຍເອົາເງິນໂດລາມາໂອນເນາະ. ເນຍ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໂອນຊ້ຳ ເພາະວ່າທາງທະນາຄານເຂົາເຈົ້າບໍ່ເອົາເງິນກີບ. ຢູ່ໜ້າໂພນຕ້ອງເນາະ ໜ້າຕະຫຼາດໂພນຕ້ອງ ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄປມື້ນີ້ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້.